อ่า มาดูภาพรวมอ่าสรุปของลักษณะพื้นที่ผิวและปริมาตรนิดนึงครับ เริ่มจากปริซึมนะครับปริซึมตรงนี้นะครับ ปริมาตรก็คือเอาพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนะครับปริซึมที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงนั่นแหละอ่าม หนึ่งมสองนะครับนะพื้นที่ผิวนะครับก็คือพื้นที่ผิวด้านข้างบวกกับสองพื้นที่ฐานนะครับ เพราะว่าที่ฐานนะครับนะกับด้านบนนะครับนะพื้นที่เท่ากันนะครับนะพอเป็นพีระมิดนะครับพีระมิดปริมาตรนะครับก็คือหนึ่งส่วนสามจริงๆมันคือหนึ่งส่วนสามของปริซึมนั่นแหละปริมาตรนะครับนะก็คือหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนี่คือปริมาตรพีระมิดนะครับ พื้นที่ผิวของพีระมิดนะครับนะก็คือมาจากพื้นที่ผิวด้านข้างนะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมต่างๆนะครับนะพื้นที่ผิวข้างบวกกับพื้นที่ฐานนะครับนะแล้วก็พีระมิดที่ยอดตัดนะครับนะเป็นเป็นลักษณะนี้เห็นไหมพีระมิดยอดตัดนะครับนะเพราะฉะนั้นพอเป็นปริมาตรของมันนะครับก็บอกว่าคือเศษหนึ่งส่วนสามคูณกับความสูง คูณด้วยภายในวงเล็บพื้นที่ฐานล่างนะครับ A ห้อยหนึ่งนี้พื้นที่ฐานด้านล่าง บวกกับ เอ สอง ก็คือพื้นที่ฐานด้านบน บวกด้วย square root เอ หนึ่ง คูณกับ เอ สอง นะครับนะนี่เป็นสูตรปริมาตรของพีระมิดยอดตัดนะครับนะนะครับพื้นที่ผิวก็คือเอาพื้นที่ฐานบวกพื้นที่หน้าตัดบนนะครับบวกพื้นที่ผิวด้านข้างก็คือต้องครอบคลุมทั้งหมดนะครับนะตัวนี้นะครับหรือพีระมิดยอดตัดตัวนี้นะครับจริงๆตัวหลักก็คือข้อสามนี่แหละนะครับนะอ่าพอมาดูตรงนี้นะครับมันก็เหมือนกันนะครับเป็นการเอาสูตรจากข้อสามเนี่ยมาประยุกต์ใช้สำหรับพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับและก็พีระมิดยอดตัดหรือว่าตัดยอดนั่นแหละนะครับนะฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะแต่ว่าจริงๆหลักๆก็คืออ่ามาจากตัวก้อนเดียวกันตัวนี้เป็นหลักนะครับนะ